เอา เขาบอกว่าเขาบอกว่าทักทายพี่น้องก่อนยังกิน นี่ยัง เอาก็ทอดทอดไม่ไหม้ไง เข้าใจไหม <laughs> ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนค่ะพอกับอีหลาฟ้าฟ้ากินคนร่าสาวพื้นอีกแล้วจ้า โอ้ยน้ำลายแตก
สวัสดีครับพี่น้องพบกันอีกแล้วนะครับผมกับลุงนภาผู้น้องคำหลานะครับผม
มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำซั่วจ้าตำซั่วข้าวปุ้นนะคะตำซั่วอีแล้วบ่หนีจากตำซั่วพี่น้อง
มันอยากพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
อืม แซ่บๆนี่ หมูสามชั้นทอดพี่น้อง ทอดแบบใหม่ๆนะคะ แซ่บ มันแซ่บ มันใหม่เองมัน มันเป็นหมูสามชั้นมักแหมมันบ่ได้ใหม่หมูมันใหม่เครื่องเทศอะนะเครื่องปรุงเขานะ มันใหม่เครื่องมักแบบพวก น้ำมันหอยอหย่างนั่นสิล่ะ
บ่แม่นหรอก มันมาตัว
อืม อืม
ทอดใหม่ก็ว่าทอดใหม่ไม่ผู้ใดว่า
อืม กับหมูมักเลยว่ะ
หมูหมักก็สิทอดให้มันไหม้
อืม อืมแซ่บเนาะ ผักแกมมันไม่จะสลัดจ้ะ อืม
ทอดจนว่าไหม้พิลึกกึกกืออะ
ได้กิน
อยาก
อืม อืม ก็ถูกแล้วไง ทอดไม่ไหม้ แซ่บพี่น้อง เห็นอะไรจีแซ่บด้วยนะจ๊ะ ค่อยเสียงกระปุ่นนะ อืม ตำซั่วกระปุ่นอีสานกัน ใส่ผักบุ้งหมักถั่วหมักเขือ มันใส่ไม่มีหน่อไม้ใส่ อืม แซ่บครับ ตำ ตำแบบคล้ายๆตำป้านอ่ะ
เจ้าบ่ได้ซื้อของมาบ่
อืม คำตาสวดพี่น้อง อืม อืม มันเป็นยังไง อืมมันเป็นยังไง อื ม แซ่บเลย อืม รส แซ่บครับ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วก็อากาศก็ ฝนเจ้าอ่ะมันก็อบอ้าวเนี่ยอยู่ข้างนอกมันเย็นอยู่แต่ว่าอยู่ในบ้านนี่มันมันอบอ้าว เจ้ย จะกินต่ำมาสัก ดีแต่ตลาดเขาบอกฉันปิด ขี่ไปพอดีท่านพอดีเขากำลังเก็บของ สามท่าน
อิ่ม
อืมเอ็นกลับไป
<coughs> ไปเลยพี่น้อง ขออิ่มจ้ะ
อืมอันนั้นให้นี่นะ อืม อืมมันก็บริชมชมนี่แหละของ อืมครับ เพื่อไปอีหลาตอกเลี้ยว อืม วันนี้จากตำซั่ว ช่วงนี้ช่วงนี้จะกินแต่ตำเส้นเนี่ย ขออนุญาตใส่สองมือแล้วค่ะ อืม สามชั้นท่านขับปุ่น อืมตอนหมักเน่า อืม ขอใส่หมักเน่าหลายๆมือ อืม ฝนตกมาอีกแล้วพี่น้อง จะไปไต่กบอีกแล้ว เหนื่อยมากพี่น้อง ฝนหน่อยไม่แล้ว เหนื่อยอีหลี ไม่ได้เล่าเล่น กระปุ่นขอกระบอกเป็นเส้นพี่น้อง มันเป็นกระปุ่นสดนะ มันจะขาดจะขาดจิ๊ดๆนะ อืม อืมมาเบิ่งกันเด้อผู้ใดบอกว่า ไม่มีมารยาทกินเสียงดังเห็นบ่ไม่คอยเนี่ย เน็บอยู่หน้าอกดำๆคอยให้มันดังคอยจึงไปซื้อไม้มาใส่ อืม เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเขามาด่าคอยสอนค่ะ เขาด่าขึ้นจะทิ้งไงนั่งไห้ นะคะ บอกทุกคลิปอยู่ ไอ้สิ บอกทุกคลิปอยู่ ว่าจะด่าคอย เขาบอกมาเขาเลื่อนผ่านไปโลด ก็ยังเห็นเขามาด่าอยู่คือเก่า คนผู้เก่าพวกเก่าน่ะ พวกเกียนที่บอกเด้อเฮ้อเฮิน อืม เนาะ เฮ้ยไงเนาะ พวกเกียนคีย์บอร์ดอืม แบบนี้ ถ้าเขาสืบสาวเล่าเรื่องอีหลี เขาฟ้องขึ้นมาไง กราบขอโทษเขาดิ จนจะกราบฮอดจีนเขาเป็นถ้าเขาฟ้องขึ้นมาจะเชื่อเขาบอก มันมันแต่เขาฟ้องอีหลาฟ้องเพื่อกัน จะเป็นยังอีหลาคือบ่เฮ็ด อีหลาไปอยากตัดอนาคตคน เข้าใจบ่ เพื่อว่าเขาสิเปลี่ยนสิแปลง บ่ว่าคนเฒ่าผู้ผู้หนุ่มเด็กน้อยเด้อค่ะ ส่วนหลายคนที่มาด่าอีหลา สิเป็น ขออภัยกับบ่ได้เหมารวม ส่วนใหญ่ คนคนอ่าเกิดอิหยังวะ บางกลุ่มเออ กลุ่มที่เขามาด่า มาด่ามาด่าอีหลา ส่วนหลายสิเป็นผู้เฒ่า กับคนวัยกลางคน แบบว่า คนขาดขาดความอบอุ่นจังซี้นะ เออ ตอนยังน้อยพ่อแม่บ่อุ้มพ่อแม่เอาไปถิ่มอยู่แคมทางอะเก็บเขาเก็บมาเลี้ยงเป็น เป็นเด็กกำพร้าจังซี้ ใหญ่มาจากบ้านเด็กกำพร้าจังซี้ ขาดความ ขาดความอบอุ่น บ่มีพี่บ่มีน้อง ใหญ่ขึ้นมาก็เลยเป็นคนจั่งซี้ เห็นคนอื่นได้ดีกูเจ้าของบ่ได้ เห็นคนอื่นมีชีวิตดีมีความสุขกว่าเพิ่นบ่ได้ไปด่าเขาอิจฉาเขา ว่าเขา ในทางเสียหายหาย อืม เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเขามาด่าเขาถอดเขาว่าเออ ไม่ว่าจะช่องคำล่าหรือว่าช่องไผก็ฟัง เศร้าเถอะค่ะ บ่มีไผว่าเจ้าดีดอกมีแต่คนสิว่าเจ้าบ้า บ่แม่นญาติพี่น้องเขาบ่รู้จักเขาด้วยซ้ำ เห็นเขาแค่ผ่านๆ บ่มักเขาไปด่าเขา เจ้าบ้าติเขาถาม บ้าเด้อคนประมาทพวกพวกนี่เจ้าว่าบ่ ทุกคนว่าบ่ เอฟ ซี ว่าบ่ บ่เคยมีเรื่องบาดหมางค้างใจกันบ่เคยมีเรื่องผิดใจกัน จะเป็นหยังคือกล้าไปด่าเขา ด่าเขาอีบ้างอีบ้าบ่อีกระเทยกล้วยบ่เว้าเขาสารพัด ซึ่งถามเนี่ย มึงเป็นหน้าส่วนใดของแม่กู หน้าคือพ่อคือแม่กูก็บ่ว่าดอก หน้ากูว่าแต่ควายต่ำคันแท้นา กินไปกินมากับเผ็ด อืม อืม ฝากไว้ให้คิดด้วยค่ะ พี่เหลือ ไม่ชอบไม่ต้องดูเลื่อนผ่านบล็อกไปจบค่ะ ไม่ต้องเข้ามาด่าเขามาคอมเมนต์ด่าเขาอีบ้าอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องพูดค่ะ เขาทำอยู่ส่วนของเขาคุณนั่นแหละบ้าที่เข้ามาด่าเขา อืม ขออนุญาตกระดกขวดนะคะ เพชรบ่ไหว <laughs> โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับวันนี้ไปแล้วเด้อ ว่าอะไรแต่จมหลายหลายเรื่องหลายเล่าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ท่านี้ละอืมสำหรับพวกที่มาด่าน่ะก็ด่าโลดด่าได้นะคะแต่อย่าด่าแห้ง ถ้าด่าแห้งๆมาอีหลาด่ากลับแล้วสิหงายหลังหงายเงิบเด้ อีหลาบ่ได้ยอมคนเด้อืมสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายพ้อกันมื้อใหม่ค่ะ อืม ผู้ใดด่ากูบัดนี้กูจะนำมันฮอดเฮือนโลด